แสนยานุภาพทางการทหารของจีนเนี่ยสามารถบุกยึดไต้หวันแบบไม่มีใครสามารถขวางได้เลย อย่างที่จีนก็พูด ถ้าคุณประกาศเอกราชเมื่อไหร่รบกันแน่นอน
ไต้หวันยังมีส่วนที่เป็นผลประโยชน์ที่อเมริกาแล้วก็ชาติพันธมิตรนั้นยังจะปกป้องอยู่อีกหรือไม่
ถึงเขาจะทำอเมริกากับญี่ปุ่นก็ไม่ยอมให้เขาทำ อเมริกาก็บอกเลยผมจะไม่รบกับจีนเพื่อคุณ อเมริกาเนี่ย ไม่มีทางเลย ที่จะปกป้องไต้หวันได้ ให้รวมกับญี่ปุ่นด้วย ในการทหารเนี่ยทั่วโลกก็ยอมรับกับจีนว่าคุณรบเพื่อตอบปกป้องไต้หวันคุณแพ้แน่นอน 100% เสียหายหนัก
Follow the Future สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี พร้อมกับธีม Win the AI Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speakers ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน 8 Sessions เข้มข้น ที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ AI และหุ้นศักยภาพ 10 เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ Zip Event กัปตันงั้นคำถามใหญ่นะคะที่เป็นคำถามในวงภูมิรัฐศาสตร์เสมอนะคะจีนจะบุกยึดไต้หวันไหมนะคะคำถามก็คือเมื่อไหร่นะคะประเด็นก็คือมันมีข้อมูลอยู่ตลอดในวงการความมั่นคงนะคะล่าสุดมีคณะกรรมการ USCC เนี่ยบอกว่าเข้าใกล้ระยะเวลาที่จีนจะใช้ปฏิบัติการเขาบอกว่ามันเป็น crucial phase แล้วที่จะเห็นการ action ของจีนนะคะประกอบกันก็มีการไปพูดถึงไทม์ไลน์ที่กองทัพปลดปล่อยประชาชนของจีนจะครบรอบ 100 ปีในปี 2027 นะคะจะเป็นไทม์ไลน์ที่ใกล้แล้วที่จีนจะบุกยึดไต้หวันนะคะกัปตันมองยังไงคะ
จีนจะบุกยึดไต้หวันโดยกำลังทหารนะครับ มีอยู่2เงื่อนไข เงื่อนไขแรกก็คือว่ามีการยั่วยุ อย่างที่จีนก็พูด ถ้าคุณประกาศเอกราชเมื่อไหร่รบกันแน่นอน ซึ่งอันเนี้ย ไล่ชิงเต๋อเขาก็รู้ ว่าเขาไม่ทำ ถึงเขาจะทำอเมริกากับญี่ปุ่นก็ไม่ยอมให้เขาทำ อเมริกาก็บอกเลย ผมจะไม่รบกับจีนเพื่อคุณ ไม่มีอยู่แล้ว เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เนี่ยความเป็นไปได้น้อย ไม่น่าจะเกิดขึ้น ความเป็นไปได้ประการที่2ก็คือว่า ภายใน10ปีข้างหน้าเนี่ย เกิด balance of power มันชิป หมายความว่าถ้าการพัฒนาทางการทหารของจีนเนี่ย มันถึงขั้นที่ว่าโอ้โหแบบ ชัดเจนละ กองทัพเรือกองทัพบกกองทัพอากาศจีนนี่เรียกว่า อเมริกาเนี่ย ไม่มีทางเลย ที่จะปกป้องไต้หวันได้ ให้รวมกับญี่ปุ่นด้วยถ้าเกิดว่าเทคโนโลยีของจีนเนี่ยในอนาคตมันล้ำถึงขนาดว่ามัน tip the balance of power ได้เนี่ยในการทหารเนี่ยทั่วโลกเขายอมรับกับจีนว่าคุณรบเพื่อตอบปกป้องไต้หวันคุณแพ้แน่นอน 100% เสียหายหนัก ถึงวันนั้นตอนนั้นจีนอาจจะบุก เพราะ อะไรฮะอย่างที่ผมบอกอ่ะจีนเขาก็ไม่อยากจะรอ ไปเรื่อยๆไม่มีกำหนดในเรื่องการรวมชาติใช่ไหมฮะ ถึงเวลา หนึ่งซึ่งไม่ได้ไกลมากในอนาคตเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าแสนยานุภาพทางการทหารของจีนเนี่ยสามารถบุกยึดไต้หวันแบบไม่มีใครสามารถขวางได้เลยอันนั้นน่ะ อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ยังไม่ใช่ เวลานี้ผมคาดว่า อย่างน้อยๆเนี่ย มันจะต้องใช้เวลา10 ปีขึ้นไปถึงเวลานั้นต้องมาดูด้วยนะว่าดุลยอำนาจดุลยภาพทางอำนาจเนี่ยระหว่าง ฝ่ายพันธมิตรอเมริกาไต้หวันญี่ปุ่นเนี่ยกับทางฝ่ายจีนเนี่ย ดุลทางทหาร ทางเศรษฐกิจทางอิทธิพลในการเมืองโลกเป็นยังไง ถ้าดุลมันชิปออกมาเห็นได้ชัดว่าจีนเหนือกว่าแบบเทียบกันไม่ได้อันนั้นอ่ะจีนจะบุก ไม่งั้นมันก็จะ อย่างเงี้ย เพราะตอนนี้นี่นะถ้ามันชนะกันแบบไม่ขาดนะ อเมริกาก็ไม่กล้ารบจีนก็ไม่กล้ารบ มันจะออกเป็นลักษณะคานอำนาจกันแบบนี้
ค่ะ ทีนี้ส่วนที่มีการพูดถึงกันอยู่ขณะนี้นะคะ ก็คือ TSMC นะคะ ซึ่งดูเป็นหัวใจของไต้หวัน แล้วก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเชื่อมโยงผลประโยชน์กับสหรัฐด้วยนะคะ ที่ทำให้ส่วนหนึ่งก็ต้องให้การปกป้องไต้หวันนะคะ ทีนี้มีการพูดถึงเรื่องของความสำคัญของ TSMC นะคะ ถ้ามีการย้ายฐานการผลิต ถ้า TSMC ไม่ได้เบสอยู่ที่ไต้หวันแบบ 100% นะคะ ไต้หวันยังมีส่วนที่เป็นผลประโยชน์ที่อเมริกา แล้วก็ชาติพันธมิตรนั้นยังจะปกป้องอยู่อีกหรือไม่กัปตันมองยังไงคะในความสำคัญของ TSMC กับการอยู่รอดของไต้หวัน
คือ TSMC เนี่ยนะอเมริกาเขาก็จะบีบให้ไปตั้งโรงงานที่อเมริกาคือไฮเทคเนี่ยเพราะไต้หวันเป็นจุดเปราะบางเขาก็จะถอนให้ไปตั้งที่อเมริกา ไต้หวันเขาก็จะพยายามจะเล่นอย่างนี้เขาก็จะเก็บ เทคโนโลยีสุดยอดเอาไว้ในไต้หวันพวกชิป1มิลลิเมตร2มิลไอ นาโนเมตรอะไรในพวกนี้ส่วนไอ้พวก4 5อะไรก็ไปผลิตอเมริกาแต่อเมริกาไม่ยอมอเมริกาก็พยายามจะบีบให้เอาพวกหัวกะทิไฮเทคเนี่ยย้ายไปอเมริกาให้หมด นะครับเขาก็มีความพยายามตรงนี้อยู่แต่ว่าไต้หวันก็ ยังไม่ยอมก็พยายามต่อรองเพราะอย่างที่ว่าเนี่ย ไต้หวันเนี่ยบอกว่า TSMC เนี่ยเป็นเทพ ผู้ปกป้องไต้หวันหรือว่าไต้หวันเป่าฮู้เซินนะฮะเทพผู้ปกป้องไต้หวันเพราะว่า
ค่ะ
ไต้หวันเนี่ยในการประชุมนานาชาติอะไรต่างๆเนี่ยไม่สามารถเข้าร่วมในฐานะประเทศไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแทนไต้หวันในเวทีนานาชาติเนี่ยเป็นเอกชนนะฮะคืออะไรฮะประธานบริษัท TSMC เข้าร่วมประชุม เป็นการโชว์ความสำคัญของ TSMC นะครับไต้หวันเขาก็มองว่าถ้าจีนบุกเนี่ยโอ้โหเดี๋ยว disrupt นะฮะ supply chain ทั่วโลกชะงักหมดเลย ตรงนี้ แต่คุณกีตาร์อย่าลืมนะอย่างที่ผมบอกเนี่ย ถ้ามันถึงจุดที่ มันกลายเป็นเรื่องศักดิ์ศรีของประเทศละ อ่ะ พังก็พังมาสร้างกันใหม่มันก็เป็นไปได้ประการที่สอง มันมีอีกปัจจัยหนึ่ง ตอนนี้ จีนเร่งพัฒนาอะไรฮะ ชิปไฮเทค วันหนึ่ง ถ้าจีนทำได้1นาโนเมตร2นาโนเมตรหรือก็อาจจะเปลี่ยนแพลตฟอร์มเปลี่ยนเป็น
ค่ะ
อีกเทคโนโลยีหนึ่งไปเลยเป็นชิป ใช้คาร์บอนชิปใช้แสงอะไรแบบเนี้ยซึ่ง กลายเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยอ่ะ เหมือนรถ EV มา disrupt รถน้ำมันน่ะ แบบนั้นน่ะ
ค่ะ
ถึงเวลานั้นแล้วเนี่ย TSMC อาจจะไม่มีความสำคัญอีกต่อไป อย่างยกตัวอย่างเช่นที่ตัวอย่างที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้อย่างเราดูในกรณีของ NVIDIA คุณกีตาร์เห็นไหมตอนแรก H100 ไม่ขาย เอาไปขาย H20 ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ลดสเปคลงมาขายแพงโอ้โห NVIDIA กำไรมหาศาลหุ้นพุ่งกระฉูด แต่ปรากฏว่าตอนหลังทรัมป์มาประกาศอีกแล้วจะไม่ขายอีกแล้ว ใช่ไหมแล้วก็มีเงื่อนไขบอกว่าถ้าขายไปจีนห้ามเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมนี้นี่นี่ จะมีในชิปเนี่ยจะมีอุปกรณ์ติดตามจะรู้เลยว่าไปอยู่ตรงไหน จีนก็บอกโอ้โหถ้าอย่างนั้นความลับก็รู้หมดทีถ้ามันรู้ว่าเราไปเอาไปใช้อะไรอยู่ตรงไหนได้มันสามารถดึงข้อมูลกลับอเมริกาได้ไหมว่าทำอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นเขาแบนกลับเลยครับ
ค่ะ
ที่เขาแบนกลับได้เพราะอะไร เพราะหัวเว่ยเนี่ย สามารถผลิตชิประดับ 4-5 นาโนเมตรได้แล้ว ใช่ไหม ก็จะไปใช้ H20 ยังไงอ่ะเขาแบน H20 กลับเลย ห้ามซื้อห้ามบริษัทจีนซื้อเพราะไอเนี่ยมันใส่ ในชิปเนี่ยมันมีอุปกรณ์ที่มาล้วงความลับจีนได้ กลายเป็นว่าอะไรฮะ กลายเป็นว่า NVIDIA แย่เลยทีนี้ ตัวเจสันหวังแกเองเนี่ยแกก็รู้นะ แกก็พูดกับทรัมป์นะ แกบอกว่าการไปทำอย่างเงี้ยเหมือนกับเป็นการ ไปติดปีกให้เสือ ไปเร่งให้จีนพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมา แล้วอันเนี้ยสิ่งเนี้ยมันก็เกิดขึ้นแล้วจริงๆ ใช่ไหมฮะ ตอนเนี้ยแล้วอีกหน่อยเนี่ยจีนก็จะผลิตในอนาคตเนี่ยก็จะผลิต 3 นาโนเมตร 2 นาโนเมตร 1 นาโนเมตรได้แน่นอนอยู่แล้ว แต่มันจะใช้เวลานานแค่ไหนเท่านั้นเอง อันเนี้ยอยากให้ไต้หวันดูเป็นตัวอย่างด้วยว่าคุณอย่าคิดว่า TSMC อยู่ตลอดไปนะ วันหนึ่งคุณอาจจะถูก disrupt ได้ครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ